ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับเอ่อ HONDA ครับ Lead หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ หรือว่า Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจาก HONDA นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการก็คือเอ่อจะเป็นชุดสัญญาณกันขโมยตรงรุ่นนะครับ แล้วก็รีโมทรูปทรงโฉมใหม่ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รีโมททรง HONDA นะครับ ก็สามารถหาซื้อปลอกซิลิโคนของ HONDA ครับเอามาใส่ได้เลยนะครับ ก็ในชุดรีโมทให้สองตัวนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองตัวครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานครับว่าใช้งานกันยังไงนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มครับ เริ่มจากการล็อกครับ อ่ากดข้างบนให้หนึ่งทีครับ ล็อกแบบโหมดมีเสียงนะครับ กดทีเดียวนะครับ อ่าอันนี้คือรถรถล็อกแล้วนะครับ ก็คือล็อกแบบโหมดมีเสียง ถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเรา อ่า จะมีเสียงสัญญาณ แสงไฟพร้อมแสงเออพร้อมเสียงพร้อมเสียงนะครับเป็นการเตือนก่อนครั้งแรกสั้นๆถ้าโดนอีกติดต่อกันทีนี้ร้องยาว อ่า ถ้าโดนต่อเนื่องทีนี้ร้องยาวเลย ถ้าเราอยู่ใกล้ๆรถครับ เราสามารถกดล็อกซ้ำที่เดิมได้ครับ เพื่อให้เสียงเงียบไปได้นะครับ โอเค ถ้าเราอยู่ใกล้ๆรถนะครับ เรากดซ้ำแบบเมื่อกี้นี้ครับ เสียงก็จะเงียบไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลย เราอยู่ห่างรถเราไม่ได้ยิน เราไม่รู้ เดี๋ยวเสียงจะเงียบไปเองครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ล็อกแบบโหมดเงียบครับ กดที่เดิมล็อกสองทีครับ ช้าๆ อันนี้คือโหมดเงียบครับ โหมดเงียบคือล็อกแบบโหมดปิดเสียงนั่นเอง เวลาคนมาโดนจะไม่มีเสียงร้องแล้วครับ จะมีแค่แสงสัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบครับ แสดงให้เห็นว่ามีการขโมยทำงานอยู่ครับ เหมาะกับการจอดในสำนักงาน โรงพยาบาล สถานที่ราชการ หรือว่าที่ทำงานเราเช่นนี้ครับ สถานที่ที่งดใช้เสียงนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป จะสาธิตครับการจะสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ อ่าเดี๋ยวเอากุญแจออกให้ดูนะครับว่าไม่ต้องเสียบกุญแจรถครับ ก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวกุญแจวางไว้นี่นะครับ อ่าครับ กดปุ่มข้างล่างสุดตรงนี้ครับ ล่างสุดครับสองทีครับช้าๆครับผม อ่าอันนี้คือเครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องติดแล้วก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับ ตามปกตินะครับ ไม่มีผลใดๆนะครับ ครับกุญแจไม่ได้เสียบนะครับกุญแจวางไว้นี่นะครับ โอเคครับ ดับเครื่องครับ กดตรงกลางครับ ดับเครื่อง ดับเครื่องได้ดับไปนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการสาธิตครับ การใช้กุญแจที่รถสตาร์ทตามปกตินะครับ แต่เราสามารถสั่งดับเครื่องที่รีโมทได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกำเบรกซ้ายนิดนึงครับ อ่า นี่คือสตาร์ทที่กุญแจที่รถตามปกตินะครับ แต่เราสั่งกับสั่งดับ ดับเครื่องรถที่รีโมทได้นะครับ กดตรงกลาง เครื่องดับไปนะครับ อ่านะครับ โอเค ต่อไป อันนี้จะเป็นหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยครับ คือการถูกโจรกรรมนะครับ อ่า อันนี้เมื่อเราล็อกรถไว้ครับ จะล็อกแบบโหมดมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ได้นะครับ กันขโมยทำงานเหมือนกันเมื่อเราล็อกรถไว้นะครับ สมมุติว่านี่เป็นกุญแจผี กุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขาจะมาแทงทำลายเบ้าที่เบ้ากุญแจรถเราครับเพื่อไขออนแล้วเขาจะขี่รถเราไป ครับถ้ากรณีนี้นะครับเมื่อถูกแทงทำลายเบ้าแล้วก็ถูกไขออนนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องถูกไขออนนะครับรถถึงจะร้อง ร้องแล้วรถจะระบบจะตัดไฟที่รถนะครับแต่ผมจะไขออนให้ดูครับสมมุติการถูกโจรกรรมนะครับ นี่ไขออนแล้วนะครับรถร้อง ระบบไฟไม่ติดนะครับระบบไฟถูกตัดไปแล้วนะครับ สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่ามีจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นนะครับ กรณีที่เรายังไม่เห็นตัวรถนะครับให้เรากดล็อกซ้ำที่เดิมไว้ก่อนนะครับเพราะเราไม่รู้ใครอยู่ที่รถเรานะครับถ้ารถร้องยาวๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเราเห็นตัวรถแล้วนะครับว่าไม่มีผู้อื่นอยู่เราก็กดคลายล็อกได้นะครับแล้วก็เดินเดินไปที่รถได้นะครับ โอเคนะครับ อ่าต่อไป อีกกรณีหนึ่งครับถ้าเราลืมล็อกกันขโมยล่ะนะครับ จะบอกไว้เลยครับว่ากรณีนี้การขโมยการขโมยจะไม่ทำงานนะครับเพราะเราลืมล็อกไว้นะครับ ถ้าถูกโจรกรรมหรือว่าถูกขับขี่โดยผู้อื่นไปนะครับกรณีนี้ อ่าเราสตาร์ทเครื่องก่อน ครับกรณีนี้ถ้าถูกขับขี่ไปโดยผู้อื่นนะครับ หรือว่าเห็นผู้อื่นขับอ่ะแล้วเราไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเราหรอก็คือเป็นโจรนะครับเราสามารถกรณีนี้เราสามารถ กดล็อกรถที่รีโมทได้เลยนะครับ กดข้างบน ทีเดียว ปุ่มเดียวไม่ต้องกดปุ่มอื่นเลยครับกดปุ่มเดียว รถจะร้องสักพักรถก็จะดับไปนะครับดูนะครับกดล็อกครับ ครับ รถดับไปแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้จนกว่าจะเข้าชาร์จที่ตัวรถครับเราถึงจะกดยกเลิกสัญญาณครับกดตรงกลางครับคลายล็อก รถถึงจะกลับมาใช้ระบบไฟได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับกับการรีวิวการใช้งานครับรีโมทกันขโมยตรงรุ่นครับ รีโมทรูปทรงโฉมใหม่ครับทรง HONDA นะครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับ HONDA Lead หนึ่งสองห้า นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ